g o เอ e นิ n งดีดีคะ่ะสวัสดียามเย็นในการแบ่งปันของดีดีเพิ่งที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยเป็นเหมือนกับนาฬิกา of, how many, the threat of uh, nuclear war <c oughs> เหมือนกับเป็นนาฬิกาของปรามานูอค่ะเพื่อที่จะดูเหมือนกับระเบิดหรือสงครามปรามานูนะคะเออ t it's coming up to 12 o'clock and so we keep changing depending on the situations in the world แล้วก็แบบว่าเหมือนกับโอ้ามันจะมาถึงตีเลข12เนาะเขาก็เฝ้าแต่เหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์ของโลก And I kind sense I clock of you're our get the no? that กับนาฬิกาของดีดีล่ะว่าเวลานั้นน่ะกำลังจะสั้นลงนะคะเหมือนกับพอเราดูนาฬิกาค่ะเราก็จะรู้ว่าเวลามันเหลืออยู่แค่ไหนเนาะก็จะมีการปรับเปลี่ยนแผนการตามนั้นนาฬิกาของดีดีเป็นยังไง up many things This the t i i r a b e l บาบาใช้คำว่าการหลุดพ้นนะคะในแง่ของภาษาเนาะฉันก็ไม่แน่ใจแต่ว่าอิสรภาพกับการหลุดพ้นเนี่ยเป็นสองสิ่งที่แยกจากกันไหม ไม่ว่าอะไรก็ตามความปรารถนาต่ออิสรภาพที่จะมีการแสดงออกซึ่งสิ่งต่างๆกับ Liberation เนี่ยที่จะแบบได้รับการปลดปล่อยจากอะไรบางอย่างบางอย่างที่พูดเอาไว้เหมือนกับบาบาพูดถึงการถูกบังคับค่ะเป็นเพราะว่าหัวใจของลูกผูกพันอยู่กับภาระ ขอให้ดีดีดช่วยยกตัว,ตวอย่างอะว่าทำไมเนาะเราถึงได้เฝ้าแต่ผูกพันยอยู่กับภาระนั้นและมัน้มีความสามารถไหมที่เราจะปลดปล่อยตัวเราเองจากอิสรภาพเหล่านั้นนะคะเอ้จากการปลดปล่อยเหล่านั้นนะคะไอ้จากการวง จากภาระหรือบ่วงพันธะเหล่านั้นเนาะจะเป็นอิสระได้ยังไงแบบบอกให้ทำความคิด <We will S 1> ที่มุ่งมั่นนะคะในระหว่างวันน่และฉันก็คิดว่าเรามี <says S 1> ความมุ่งมัน่น <than> แต่บาบา <and thinking. S 1> พูดว่า uh huh. ในทางปฏิบัติเนี่ย หากเราต้องการที่จะทำอ่ะภายในเนี่ยค่ะหากฉันต้องการจะทำาัันจริงๆอ่ะมันควรจะเกิดขึ้นนะเพราะว่าแต่เป็นเพราะขาดความมุ่งมั่นอ่ะเหมือนบาบาพูดเอาไว้เนาะเมื่อเราพูดถึงอิสรภาพเนี่ย ก็คือต้องเป็นอิสระจากบางอย่างนะแต่ว่าลิเบ r ร t เรชเนี่ยการหลุดพ้นเนี่ยค <ph ่ะคือแบบเป็นอิสระจากทุกสิ bar. ่งเลยนะไปอยู่เหนือมันให้ได้ ฟรีดอมคือฉันต้องถูกพันธะไว้ฉันึงอยากเป็นอิสระฉันมีงานนี้ต้องทำมีความรับผิดชอบนี้แต่ฉันเป็นอิสระจากมันเราพูดถึงอิสระภาพนี่นะคะทุกคนเองก็อยากที่จะได้แต่ Liberation เนี่ยไม่ถึงการไปอยู่เหนือมันการหลุดพ้นเนี่ยนะคะขึ้นไปสู่ดินแดนแห่งความเงียบสงบดินแดนของความสงบที่บาบาพูดถึง แต่สเตจเนี่ยมันเป็นสเตจของไซเลนฟรีดอมไม่ได้หมายถึงความเงียบสงบแต่ลิเบอร์เลชันคือการอยู่ในความสงบการหลุดพ้นตรงนี้เนี่ยค่ะอันหนึ่งนั้นคือมุกตีอีกอันหนึ่งนั้นคือเนวานาเนวานาไม่ถึงการไปอยู่เหนือเสียงนะเพียงแต่อยู่ในไซเลนในความสงบอยู่ในอยู่่ยางสงบหรือแม้กระทั่งลึกล้ำเข้าไปข้างในเอาสิ่งต่างๆออกไปจากจิตใจ เหมือนกับเราอยู่ในครอบครัวแต่สติปัญญาของเราไม่ถูกดึงเข้าไปด้สิ่งต่างๆหรือไม่มีความผูกพันยึดมั่นก็ได้นะคะในอีกแง่หนึ่งนี่คือ3สิ่งนะ liberate freedom เนาะมาเปรียบเทียบกันนะคะระหว่างอิสรภาพกับการหลุดพ้น การหลุดพ้นเนี่ยสูงสุดบาบาพูดถึงไม่ได้พูดถึงอิสรภาพนะบาบพูดถึงการหลุดพ้นเพราะการหลุดพ้นเองก็ยังเชื่อมโยงกับความบริสุทธิ์ด้วย กับบ่วงพันธะกับอิสระภาพเป็นอีกอันหนึ่งแต่ว่าเมื่อพูดถึงการหลุดพ้นน่ะเหมือนบาบาพูดถึงเป็นผู้ขจัดความทุกข์ผู้ให้ความสุขเราไม่สามารถเป็นอิสระจากความทุกข์ลงนะแต่เราต้องได้รับการหลุดพ้นเนาะจากความทุกข์มันก็มีความต่างหากเราจะเข้าไปสู่รายละเอียดค่ะผู้คนพูดถึงอิสระภาพแต่บาบาพูดถึงการหลุดพ้น อิสระอิสระภาพคืออยากจะเป็นอิสระจากมันคือไม่มีสิ่งนั้นแต่บา,บาบาบอกว่ามันอาจจะยังเรายังจะอยู่ในโลกของความทุกข์เลยนะคะแต่ว่าเรายังรนะีบร้อนเนาะเราไปอยู่เหนือมันอะ่ะความทุกข์ก็จะไม่ได้มีผลกับเราเราได้รับการหลุดพ้นแม้กระทั่งขณะที่อยู่ในครอบครัวเราไม่ได้เป็นอิสระจากครอบครัวคือฉันทิ้งทุกคนนะนี่เรียกว่าเป็นอิสระภาพจากครอบครัวจากความรับผิดชอบใช่ไหมแต่ไม่เนาะยังคงอยู่กับมันแต่ว่าได้รับการ หลุดพน้นจากสิ่งนั้นคือสิ่งอะไรก็ตามที่เกิดมันไม่ส่งผลกระทบกับเราได้ค่ะหรืเป็น liberation บาบาไม่ได้ใช้คำว่า freedom หรอกนะคะอิสรภาพแต่ไ่าใช้คำว่าการหลุดพ้นเป็น <our S 1> เรื่อง being, น่าสนใจเนาะในการ <or S 1> ได้รับการหลุดพน้นจากความทุกข์ uh, กับการเป็นสุขเนี่ย เป็นฉันคิดว่าเป็นเพียงเมื่อเธอได้รับการหลุดพ้นอ่ะเธอถึงจะเป็นสุขนะปลดปล่อยตัวเองนะจากความทุกข์นะเธอจะมีความสุขได้ยังไงเออถ้าถ้าเราไม่ริเบเลตอะค่ะคือหลุดพ้นจากความทุกข์อ่ะเธอจะมีความสุขได้ยังไงกันก็ต้องจนกว่าเธอต้องริเบเลตนะปลดปล่อยตัวเองจากอะไรบางอย่างนะเหมือนดีดีบอกก็ต้องปลดปล่อยตัวเองจากนิสัยบางประการเนาะ แล้วถึงจะเบาสบายได้แล้วเธอจะเป็นแสงเบาสบายมีความสุขได้ก็ต้องมีการหลุดพ้นมันไม่ได้มีความยากลำบากนะในแง่คือในการหลุดพ้นเองอะ มันก็ไม่ได้มีความยากลำบากหรือไม่ได้มีความทุกข์ยากใดๆแต่ไม่ได้มีความทุกข์ทรมานเนี่ย mm hmm. เพราะจริงๆคือเป็นการปลดปล่อยหรือการหลุดพ้นจากความทรมานนั้นและสำหรับสิ่งนั้นเราต้องคิดถึงคุณภาพคุณสมบัติของสภาพของการหลุดพ้น เหมือนที่ดิดี้พูดเนาะไปอยู่เนื้อเสียงในความสงบที่สมบูรณ์สงบอย่างยิ่งแล้วก็เป็นหลุดพ้นจากบ่วงพันธะด้วยเราทุกคนต่างก็รู้ในชีวิตนะเว่าเราได้รับการหลุดพ้นหรือได้รับการปลดปล่อยจากสิ่งต่างๆมากน้อยขนาดไหน i heard you since yesterday ตั้งแต่ง um, said, uh two things. One was along the lines of becoming something. But then maybe it was today where it was about um, I am. And you know they say that um, the it's only the conscious mind that deals with the past and the future. มันอาจจะพูดถึงเส้นที่ยาวของคําว่าฉันละค่ะเพราะว่าบางทีฉันเองเนี่ยก็อาจจะคิดถึงอดีตหรือไม่ก็อนาคตนะแต่จิตใต้สำนึกทำงานกับปัจจุบันดังนั้น ความแตกต่างฉันเป็นลักษมีและฉันกำลังจะกลายไปเป็นลักษมีมันก็ต่างกันสิ่งที่ดีดีทำการทดลองหรือเห็นกับตัวเองฉันเองก็คิดว่าเมื่อดวงวิญญาณทรงพลัง ที่พวกเขาจะพูดที่จะมีความถ่อมตนจริงๆอะค่ะไม่มีอีโก้เนาะว่าฉันเป็นเช่นนั้นแต่บางทีเราก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่พูดเหมือนจะโอ้ฉันเป็นเช่นนั้นแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าเธอเป็นอะ น่าจะบอกไงบาบาเองก็ฉลาดมากในแง่ที่จะบอกพูดถึงอดีตปัจจุบันอนาคตเมื่อไหร่กันที่ฉันควรจะมีสมนึกว่าฉันเป็นเช่นนั้นแน่นอนฉันเป็นดวงวิญญาณเป็นราาิินแล้วก็อื่นๆ แล้วเมื่อไหร่ที่มันถึงจะเป็นฉันกำลังจะเป็นฉันคิดว่าเราแต่ละคนเนี่ยในหัวใจของเราเราเชื่อเนาะว่าฉันเคยเป็นลักษมีในแง่ที่ว่าเรามีสภาพนั้นในยุคทองที่เรานั้นมีสภาพที่สมบูรณ์มีความรักความความรุ่งเรืองอะค่ะมีทุกๆสิ่งอะในตอนนี้การลงมาขององศาก็เกิดขึ้นและทุกคนเองเนี่ย ก็จะมีความรู้สึกนั้นนานๆทีน,น,นะคะกับสเตจของลักษณีเราทุกคนมีสิ่งนั้นแต่การแสดงออกของสิ่งนั้นในแง่ที่ว่าความใจกว้าง ในแง่ของการสำเร็จเนาะการสมบูรณ์เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนั้นน่ะมันก็จะต้องหนึ่งเใช่ฉันเป็นลักษมีเราแต่ละคนอาจจะพูดแบบนี้แต่แล้วอะไรก็ตามไม่ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่น้อยลงไปเราเองที่เราต้องเป็นแบบนั้นน่ะหมายถึงภาพลักษ์นั้นพร้อมอาบาบาบว่า ภาพมันเหมือนกับอาจจะขึ้นรูปไปแล้วอะค่ะแต่ว่ามันยังจะต้องมีการทำงานที่มันประณีตอะประณีตอาจจะต้องมีการขัดบางส่วนมีการตกแต่งที่มันละเอียดอะนะคะเช่นดวงตาหรืออะไรก็ตามเล็กๆน้อยๆที่เราต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบแต่ใช่เนาะเราคือลักษมีเราเป็นชักตีใช่ไหมล่ะ Uh, Its i no? <c oughs> not, be, yeah, would not the tomorrow t a e for c c p เนื้อมันจะเป็นการบ้านอันนี้ไหมของการรับพวงมาลัยอะ น่ะชาเนี้ยค่ะวันนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากๆที่จะรอคอยนะทุกอย่างพร้อมกำลังรอจะคล้องพวงมาลัยเราก็ต้องทำให้มันมีประสบการณ์นะคะ นั้นมีความคิดไตรตรองพูดคุยเออในตอนเช้าค่ะเราก็จะนั่งลงแล้วก็มีประสบการณ์ฉันก็มได้รับครองคงมาลัยฉันน่ะพร้อมที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์บักกัดทั้งหมดก็กำลังมองดูฉันอยู่ในตอนนี้ในฐานะที่ฉันเป็นเดวีอะสเตจของฉันนั่นน่ะทั้งหมดนี่คือสเตจเจ้าเองจะต้องมีประสบการณ์เออฉันเคยได้เห็นกับแดดี้แจงกี ฉันรู้สึกว่าจิตของดาดี้นั้นสะอาดมากค่ะในเรื่องของอดีตปัจจุบันอนาคตนะคะที่บอกถึงอนาคตเนี่ยเนาะเมื่อฉันได้เจอดั e ด h ี t เนื you know, in, uh. you know, ่องจดี๊เองก็จะเป็นเช่นนั้นน่ะเนื้อจากแดดี้แต่จนถึงตอนท้ายเนี่ยที่บอกว่ามากขนาดไหนที่ดีดดี้ได้ไปในความลึกล้ำ เ้อมากขนาดไหนที่ดีดีรู้สึกว่าดีดีได้ทำความสะอาดจิตของดีดีพราะฉันเห็นดีดีได้ทำงานในแง่ของคำแนะนำการกำหนดหรือว่าอนาคตว่าดีดีจะรู้สึกนั้นอย่างไรอะและดังนั้นน่ะว่าดีดี ความสะอาดของจิตได้อนุญาตให้มันเกิดขึ้น comes, เพราะว่าเวลานั้นจะมาถึงค่ะเมื่อ is, uh, but, but ไม่มีอะไรเลยที่มันจะไร้ประโยชน์อยู่ในตนเอง no ไม่มีความเป็นลบแ <But even S 2> ม้กระทั่งสิ่งไร้ประโยชน์เนี่ย มาเเราเห็นเราได้ยินแต่ว่ามันไม่แตะสัมผัสจิตหรือว่าไอ้ร่องความทรงจำหรือจิตสำนึก่ะเหมือนที่เธอพูดถึงเนาะสำนึกมันอยู่ตรงนั้นฉันเป็นลักษมีแต่การแสดงออกในแง่ของการพูดปฏิสัมพันธ์กับผู้คน การมีส่วนกับวัตถุธาตุการแสดงออกนั้นนะคะมันก็จะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นและเมื่อมีการแสดงออก100%นะมันก็จะมาค่ะดีดีได้เห็นไหมว่าดีดีได้รับฟีดแบ a c k ไหมนยี้ไม่ใช่แค่เรืของคำพูดแต่ว่าพฤติกรรมของคนอื่นที่มีต่อดีดี ว่าธรรมชาติได้ปรับตัวกับดีดี—ดีๆได้เห็นฟีดแบ็กนั้นไหมก็มีการปกป้องอย่างมากมายจากทุกทีไม่ว่าจะธรรมชาติจากดวงวิญญาณดังนั้นการปกป้องนั้นนะคะไม่ว่าอะไรก็ตามที่อยู่ในจิตเนี่ยความรักการปกป้อง แล้วก็ด้วยความเคารพความร่วมมือคุณสมบัติทั้งหมดเนี่ยค่ะที่ดิดีมีประสบการณ์นะคะจากดวงวิญญาณตลอดเวลาแล้วก็ความสุขความเบิกบานเนาะการปรากฏตัวของความสุขความเบิกบานอย่างยิ่งฉันเองก็คิดเหมือนกันนะแต่ว่า กลับมาสู่หัวข้อของความเมตตาเนาพูดถึงเรื่องส่วนส่วนตัวฉันอาจจะพบว่ามันยากในการจะจัดการกับการต้องดูแลคนในทางร่างกายเนี่ยฉันได้ยินไกด์ทรีพูดถึงวันก่อน ในบทสนทนาที่คุยแล้วก็พูด <and S 2> ถึงอ้างถึง daddy j a n g g บทบาทของ daddy ที่เป็นพยาบาล ฉันรู้สึกฉันทําแบบดาดีด that that ไม่ได้อะมันแปลว่าฉันไม่มีความเมตตาไหม uh, หรืออะไรบางอย่างขาดหายไปไหมแล้วฉันจะทํำยังไงดี <think> เพื่อฉันจะแบบว่าทําได้เหมือน <you S 1> ดาดีอะเธอมาอยู่กับฉันหนึ่ง <laughs> อาทิตย์ได้นะ <laughs> แล้วเธอก็จะรู้แล้วต้องให้ชงกาแฟให้ฉันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้นั่นมันควรจะเป็นเรื่องง่ายเนาะเพื่อนดีที่สุดของฉันในโรงเรียนอน่ะเป็นพยาบาล ฉันรู้สึกฉันไม่มีทางที่จะเป็นแน่ๆมันไม่ได้ระกายต้องเป็นพยาบาลนะแต่มันหมายถึงการทำจากหัวใจอ่ะฉันจำได้ว่าตอนดดี้ไม่สบายเนี่ยจันทีเบนกัะตัวฉันแล้วมัาดกันคนละครึ่งคืนนะคะฉันอยู่ถึงเที่ยงคืนซิสเตอร์ก็จะแบบว่าจากเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าเมื่อมันมีความรักเธอก็จะรู้สึกอยากทำอ่ะ ฮันซากับอีกคนหนึ่งมาหลังจากนั้นนะเยอะเลยแต่ฉันกับจันทียเราเคยผัดกันดูแลดาดี้ในมัธุบันนะฉันได้ทำสิ่งนั้นมาตั้งแต่ฉันอายุยังน้อยดูแลเราดาดี้ไม่ว่าจะปวดหัวหรือจะเป็นรูปแบบใดๆก็ตามฉันก็ทำได้นะ ตอนนี้ฉันก็เลยอาจจะแบบได้รับการดูแลในแบบนั้นมั้งเพราะฉันก็ได้ทำมากับใครก็ตามเลยนะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าเธอจะทำไม่ได้เนาะแต่ถ้าเธอมีความรักอ่ะเธอก็จะทำได้อ่ะที่จะให้การดูแลเอาใจใส่โดยที่ไม่รู้สึกว่าเอ้ยฉันทำไม่ได้เพราะฉันไม่มีความเมตตาไหมดีดี้บอกว่าไม่ใช่เรื่องของสิ่งนั้นเป็นเรื่องของความรักในหัวใจเนาะ today for สิ่งหลักของประเด็นหลักของวันนี้ฉันอาจจะลองคิดถึงมันเพิ่มเติมในวันนี้นะคงจะเป็นเรื่องของบัญชีกรรมหรืออะไรบางอย่างนะคะความเมตตากับความสามารถที่จะเชื่อมโยงกับ เชื่อมโยงใครก็ตามเนาะแล้วก็ And was I w o เป็นได้ฉันเองก็สงสัยว่าเมื่อบาบาในฐานะที่เป็นดารามลาเป็นผู้ที่มีความเมตตาในตอนนั้นไมอะไรนะเธอเองก็คงต้องผ่าน เปอร์เซ็นต์ของต you know, ัวเธอเอง80 90ดังน so, ั meer, ้นในบางจุดฉ so, so ัน on คิดว so, ่าบาบาเองก็ม so, like, uh, you know, ีความเมตตาและบาบาเองก็พอใจนะคะยินดีที่ได้เห็นความเพียรพยายามของเราการยกโทษหรือการให้อภัยเหมือนเธอนั้นเชื่อฟังเธอซื่อสัตย์ เธอทําตนไม่ว่าอะไรก็ตามที่เธอทําก็เป็นไปตามการกำหนดของบาบาอย่างแน่นอนที่พลังของบาบาก็จะมาจะเรียกว่าเป็นความเมตตาหรือความรักก็ตามแล้วมันก็จะช่วยดวงวิญญาณเนาะเราจำเป็นต้องไปถึงจุดนั้นอะ ที่ฉันอาจจะทำสิฉันเน้นซื่อสัตย์นะแม้กระทั่งในทางร่างกายฉันหรือว่าอาจจะไม่พร้อมแต่ฉันก็ยังผูกมัดมตัวเองเธอไปเหนือสิ่งนั้นน่ะถ้าเธอทําแบบว่าคือหมายถึงเราอาจจะแบบว่าร่างกายอาจจะไม่ค่อยดีนักแต่เราก็ยังไปอยู่เหนือมันแล้วก็ยังทํามันได้ค่ะเธอก็จะได้คะแนนพิเศษเพิ่มนะบาบาก็จะมองดูสิ่งนั้น แล้วเธอเองก็จะได้รับการให้อภัยกับอีกหลายๆเรื่องนะการยกโทษเวลาหมดพอดีก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของกรรมใช่ไหมใช่ฉันรู้สึกว่าถ้าเธอยิ้มให้เดลามราดได้อะอย่างแงีที่เราไม่ได้หวาดกลัวค่ะ มันบอกโอ้โเจอเด,ดลามลาดเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าเธอจะต้องทำังไงถ้าเกิดว่าถ้าเธอยิ้มให้เดลามลาดได้แปลว่าเธอซื่อส,สัตว์น่ะฉันคิดว่าเขาก็จะโอเคกับมันเนาะเ okay, <so> ดลามลาดก็จะโอเคคือถ้าเรายิ้มให้ดรามลาดได้คือเราแบบจริงแท้เราซื่อสัตว์ มีอะไรเราก็บอกไปทั้งหมดไม่ได้แอบแอบสั้นๆปิดบังสิ่งไหนเอาไว้ะค่ะดิดีๆบอกมันก็จะโอเคนะและยิ่งเราพยายามของเราเต็มที่เนาะไปอยู่ในขีดจํากัดของตัวเองอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งยิ่งน่าจะโอเคไหมอะ่ะ maybe maybe uh I need to learn ฉันอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะมีความสัมพันธ์กับ แต่รามรานในตอนเนี้ยไม่ใช่รออในตอนท้ายใช่ท้าคุณจะแบบว่าเจอกันทุกคืนนะจริงเนาะหมายถึงว่าสารภาพได้ทุกคืนอ่ะขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆอมชันตี